ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า X ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า Y
ดีค่ะ ช่องครูเดือนชอบแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเทคนิคการพากย์เสียงด้วย Botnoi Voice นะคะ แล้วก็ไปทำวิดีโอตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ ก่อนไปชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูเดือนไว้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้ครูเดือนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาสร้างภาพกันที่ Leonardo AI นะคะ เข้ามาที่ Leonardo แล้วก็ไปที่ Image Animation นะคะ จากนั้นไปหา prompt นะคะที่ Google Translate นะคะ พิมพ์ prompt ออกมาแล้ว แล้วก็เข้ามาให้ตัว Leonardo ทำการ generate ภาพให้เรานะคะ ก็จะครูเดือนอยากได้ภาพที่เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ผมสีน้ำตาลเนาะแล้วก็รัดแกะรัดจุกแบบเนี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวเราเลือกไปหนึ่งภาพนะคะ จากนั้นเราไปที่ Canva กันเลยนะคะ ไปที่วิดีโอแบบนี้นะ แล้วก็ไปทำการอัปโหลดภาพนะคะขึ้นมา ภาพที่เราใช้ Leonardo AI ในการ generate ภาพนะคะ เราก็ไปเลือกมาหนึ่งภาพนะคะ เดินเลือกภาพนี้ขึ้นมานะ จากนั้นนะคะเมื่อเขาอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาเต็มแล้วเราก็คลิกไปที่ภาพนะคะแล้วก็ทำการขยายภาพ อันนี้ครูเดือนจะขยายแบบนี้นะ ไม่ทำการแก้ไขโดยการขยายภาพแบบที่ผ่านมานะ นี่เดี๋ยวเราไปทำให้น้องพูดได้กัน น้องเป็นภาพนิ่งเนาะ น้องจะพูดไม่ได้ แต่เราจะไปทำการขยับปากให้น้องพูดได้นะคะ ไปที่ Google นะ แล้วก็ไปที่ YouTube ช่อง YouTube นะคะ ไปค้นหาตัว Green Screen ที่เป็นปากขยับได้อะค่ะ แล้วเราก็ไปพิมพ์คำนี้ พิมพ์ตามครูเดือนตามลิงก์นี้นะแบบนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเจอแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราไปดาวน์โหลดตัวนี้กัน โดยการคลิกคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะ เข้าไปนะคะ เราไปดาวน์โหลดตัวเนี้ยออกมาเลยนะคะ โดยการวางแล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ แบบนี้นะจากนั้นเขาจะดาวน์โหลดมาให้เราแบบนี้ อันนี้เราได้ไฟล์มาแล้ว เรากลับไปที่ตัว Canva ของเราดีกว่านะคะ จากนั้นเราไปทำการสร้างตัววิดีโอใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปอัปโหลดไฟล์เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา เมื่อได้มาแล้วนะคะ คลิกมาเลย เสร็จแล้วขยายให้เต็มหน้าจอนะ แล้วก็ไปขยายให้มันยาว เพราะคลิปนี้มีความยาวนะ แต่ว่าเราจะเอาแค่ขยับปากสั้นๆแบบนี้นะ ตัดออกให้เหลือแค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเอาเสียงออก เพราะตัวนี้มันมีเสียงติดมาด้วยนะคะ ลดเสียงลง จากนั้นไปดาวน์โหลดตัวไฟล์เนี้ยเฉพาะตัวที่เป็นปากขยับที่เราตัดออกเหลือแค่2วินาทีตรงเนี้ยมาใช้งานนะคะ เสร็จแล้วกลับมาที่ตัวหน้าจอเดิมของเรานะคะ เราลองเล่นดูน้องขยับปากพูดไม่ได้เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำปากให้น้องพูดได้กันไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าวงรีนะ เมื่อค้นหาได้แล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลือกเลยเลือกตัวนี้ก็ได้นะคะทำการปรับขนาดลงให้เท่ากับปากนะคะ ปิดตัวปากที่เดิมที่มีอยู่ตัวนี้เนาะแล้วก็ไปทำการปรับสีนะคะ ให้เข้ากับสีของใบหน้าของน้องนะเอาประมาณนี้ละกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการขยับนะคะ ให้มันเท่ากับปากน้องอะนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ตัว Green Screen อัปโหลดตัวไฟล์ Green Screen ที่เราทำการตัดให้เหลือ2วิเข้ามานะคะ แล้วเราก็คลิกเข้ามา จากนั้นให้ทำการลบ background พื้นหลังสีเขียวเนี่ยออกนะ แล้วก็ ลดขนาดลงนะคะ ให้เท่ากับปากของน้อง ปรับให้พอดีเลยนะคะ ให้ประมาณว่าให้น้องพูดแล้วให้ใบหน้ากับปากเนี่ยให้ balance กันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะคะ น้องขยับได้แล้วแบบนี้นะ ทีนี้ตรงนี้เราไม่ใช้แล้วลบออกนะคะตัว green screen ที่เราทำไว้ นะลบออกไปได้เลยนะคะ เราจะได้ไปทำหน้าใหม่ขึ้นมา เราไปที่ Google นะคะ ไปที่ Botnoi Voice นะ เราไปทำการพากย์เสียงกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้จะทำการพากย์เสียงตัวอักษร A ถึง Z นะคะ ไปที่ Botnoi Voice เข้าไปใช้เสียงฟรีนะคะ จากนั้นไปที่ตัวโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้นะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะคะ ขึ้นมาแล้วเราก็ทำการพิมพ์เข้าไปนะคะ เพื่อให้น้องพากย์เสียงนะ เลือกภาษาไทย แล้วก็เดี๋ยวเราเลือกน้องโบคนนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะคะ อ่านออกเสียง A ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ลองคลิกสร้างดูแล้วก็มาฟัง
อ่านออกเสียงว่า เอ
เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดเสียงมาใช้งานนะคะ คลิกตกลงแล้วก็คลิกตกลงนะคะ เราก็จะได้ไฟล์เสียงมาเรากลับมาที่ตัว Canva นะคะ มาเพิ่มตัวอักษรนะคะ ไปที่ตัวอักษรแล้วก็คลิกหัวเรื่องย่อยนะ พิมพ์ตัวอักษร A ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราทำการปรับขนาดนะ แล้วก็ไปใส่เอฟเฟกต์นะคะ เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปปรับสี เดี๋ยวครูเดือนใช้สีแดงนะคะ แล้วเราก็ไปปรับเอฟเฟกต์ให้มันมีขอบขาวนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เอฟเฟกต์แล้วเดี๋ยวเราไปใส่ตัวเคลื่อนไหวให้กับน้อง A นะคะ ไปที่เคลื่อนไหวตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่ เอฟเฟกต์เคลื่อนไหวแบบนี้ นะคะ เมื่อได้แล้วคัดลอกมาทำเป็นตัว A เล็กอีกหนึ่งตัว เราก็จะได้ทั้งเอฟเฟกต์ มาเหมือนกันนะคะ copy มาเหมือนกันลองไปดูนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราไปทำการอัปโหลดไฟล์เสียงที่เราสร้างไว้ที่ Botnoi Voice นะคะ ไปที่อัปโหลดนะ แล้วก็สร้างคลิกไปเลือกไฟล์เสียงมานะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะ อัพขึ้นแบบนี้ เราก็คลิกที่ไฟล์เสียงนะคะ เพื่อทำการอัปโหลดไฟล์เสียงนี้ขึ้นมาใช้งาน แล้วก็ปรับให้มันได้เท่ากับตัวไฟล์เสียงนะคะ ขนาดของตัววิดีโอกับตัวไฟล์เสียง ลองเล่นดูนะคะ
อ่านออกเสียงว่า เอ อ่านออกเสียงว่า เอ
เรามาต่อกันที่ตัวอักษร B นะคะ ไปทำสำเนาหนึ่งหน้านะ คลิกไปที่ตรงนี้นะคะใส่ปลาตรงนี้ แล้วคลิกทำสำเนาหนึ่งหน้า เราก็จะได้หน้าแบบเดียวกันมา เสร็จแล้วเราไปทำการเปลี่ยนตัว A นี้ให้เป็นตัว B นะคะ ทั้ง A เล็กและ A ใหญ่นี้เลยนะคะ จากนั้นเราไปที่ Botnoi Voice นะคะ ไปเพิ่มไฟล์เสียงมาอีกหนึ่งไฟล์นะคะ แล้วก็คัดลอกตัวนี้ไปนะคะ อ่านออกเสียงตัว B เราไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ คลิกวางแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจาก A เป็น B จากนั้นคลิกสร้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลองฟังเสียงดูนะคะ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดตัวไฟล์มา
อ่านออกเสียงว่า B
ใช้งานนะคะ เมื่อเราโหลดมาแล้วเราก็กลับมาที่ตัว Canva ของเราเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาที่ตัวนี้นะ แล้วคลิก cursor มาตรงนี้ไปอัปโหลดตัวไฟล์ขึ้นมานะคะ ไฟล์เสียงเมื่อสักครู่ คลิกเข้ามาเลยนะคะ จากนั้นพอเต็มแล้วเราก็คลิกตัวไฟล์เข้ามาใช้งานแล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะคะว่าเป็นยังไง
อ่านออกเสียงว่า B
เรามาทำตัว C กันต่อเลยนะคะ ไปทำการทำสำเนาหนึ่งหน้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปแก้ไข คลิกไปที่ไฟล์ที่เราทำสำเนามานะคะ ไปแก้ไขจากตัว B นี้นะคะ ให้เป็นตัว C เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่ Botnoi Voice นะคะ แล้วก็ไปทำการพากย์เสียงตัวอักษร C นะคะ เมื่อเราได้เสียงตัวอักษร C มาแล้ว เราก็ทำการดาวน์โหลดเข้ามาใช้งานนะคะ แล้วเราก็กลับไปที่ Canva ของเราเหมือนเดิมนะคะ ไปทำการอัปโหลดไฟล์เสียงที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเข้ามาใช้งานในสไลด์ตัวอักษร C นี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปลองฟังดูที
อ่านออกเสียงว่า C
ต่อไปครูเดือนจะไปทำตัว Botnoi Voice นะคะ ในทำการพากย์เสียงให้มันครบตั้งแต่ตัวอักษร A ถึง Z นะ แล้วก็จะมีเสียงอื่นๆที่ครูเดือนจะทำเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปทำตัวสไลด์ Canva ให้ครบตัวอักษร A ถึง Z เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงสไลด์อื่นๆที่เราจะประกอบกันไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วครูเดือนก็จะทำการทดลองแทรกไฟล์เสียงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แทรกไฟล์เสียงเข้าไปนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไฟล์วิดีโอตัวเนี้ยที่เป็นตัวทำความรู้จักตัวอักษร A ถึง Z เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดออกมาใช้งานแล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยนะคะ
เรามาทำความรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า A ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า B ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า C ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า D ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า D ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า F ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า G ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า H ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า I ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า J ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า K ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า L ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า M ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า N ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า O ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า P ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า Q ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า R ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า S ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า T ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า U ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า V ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า W ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า X ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า Y ตัวอักษรตัวนี้ อ่านออกเสียงว่า Z
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับใครที่สนใจจะเอาไปต่อยอดเป็นคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ก็สำหรับเทคนิคดีๆต่างๆ นี้ที่ครูเดือนเอามาแบ่งปันนะคะ หากใครที่มีเทคนิคดีๆนะคะ ก็เอามาแบ่งปันกันในคลิปนี้ ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เรามาคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สาระหรือเทคนิคข้อมูลดีๆนะคะ ส่วนคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ